KPB What's Next? 5 Minute Market Update Podcast.
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดยังคงตื่นตระหนกกับโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนที่กดดันตลาดมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะ ตามที่เห็นในกราฟหน้านี้ที่แสดงผลตอบแทนตลาดในช่วง 2 สัปดาห์ สิ้นสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงแรงสุดถึง 13% ขณะที่หุ้นญี่ปุ่นและหุ้นจีน H-share ก็ปรับตัวลงมามากกว่า 5% ด้าน sector ที่ถูกกดดันมากที่สุดก็ยังเป็นหุ้นกลุ่มเติบโตสูงอย่างกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยและกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ อย่างไรก็ดีเมื่อคืนนี้ตลาดฝั่งประเทศตะวันตกเนี่ยก็เริ่ม rebound ได้แล้วเห็นได้จากหุ้นยุโรปนะคะและสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นมาได้ 1.2 และ 1.3% ในวันเดียว จากความกังวลในตลาดที่เริ่มผ่อนคลายลงบ้าง เนื่องจากสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยแม้ว่าจะแพร่ระบาดได้ง่าย แต่อาการไม่รุนแรงมากนัก สอดคล้องกับการประเมินของ Goldman Sachs นะคะว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจะกระจายวงกว้างในไตรมาส 1 ปีหน้า แต่วัคซีนทำให้อาการไม่รุนแรง ซึ่งโดยรวมจะกระทบกับ GDP โลกในไตรมาส 1 ราวลบ 2.5% ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นกดดันตลาดให้ปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือแถลงการของนายโพเวลต่อวุฒิสมาชิกที่ยอมรับว่าเงินเฟ้อจะยังคงอยู่ในระดับสูง โดยเงินเฟ้อบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยชั่วคราวอีกต่อไป สะท้อนว่า FED มีแนวโน้มที่ hawkish มากขึ้น ส่งผลให้ yield curve หรือเส้นโค้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะแบนลงหรือ flattening โดย bond yield ตัวสั้นมีการปรับตัวขึ้น 0.15% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สะท้อนความกังวลว่าโอไมครอนเนี่ยอาจจะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นไปอีก และ FED มีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้น ขณะที่ bond yield ตัวยาวนะคะ ปรับตัวลง 0.06% จากแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจได้รับแรงกดดันจากสายพันธุ์โอไมครอน ทั้งนี้โกลแมนนะคะมองว่า yield curve ของสหรัฐเนี่ยก็อาจจะแบนราบอยู่อีกสักระยะหนึ่งต่อจากนี้สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตาดูต่อจากนี้นะคะ ก็คือการประชุมของ FED ในวันที่ 14-15 ธันวาคมนี้ ซึ่งแนวโน้มที่ hawkish นี้เองเนี่ยอาจมีการเพิ่มปริมาณการลดการซื้อสินทรัพย์เป็น 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเดิมที่อยู่ที่ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งจะทำให้การลดการซื้อสินทรัพย์นี้เนี่ยจบลงภายในเดือนมีนาคมปี 2022 ทำให้โอกาสการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น โดยอาจเกิดขึ้นได้เร็วสุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 และมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในครึ่งปีหลัง รวมเป็น 3 ครั้งในปี 2022 เพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเพียง 2 ครั้งในปีหน้าค่ะ ข้ามมาที่ฝั่งจีนกันบ้างนะคะ ที่เมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆ PBOC มีการลดอัตราการกันสำรอง ธนาคารพาณิชย์จีนหรือ RRR ลง 1.5% เพื่ออัดฉีดสภาพคล่องราว 1.2 ล้านล้านหยวนเข้าสู่ระบบ รวมถึงต้องการลดต้นทุนการกู้ยืมของบริษัทที่ได้รับผลกระทบให้ต่ำลงด้วย ด้าน Capital Economics นะคะ มองว่ามีโอกาสถึงขั้นที่ PBOC จะลดดอกเบี้ยนโยบายลงภายในสิ้นปีนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม นอกจากนี้นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตจีน เดือนพฤศจิกายนกลับมาอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวอีกครั้ง หลังจากหดตัว 2 เดือนติดต่อกัน โดยปัญหาขาดแคลนไฟฟ้านะคะดูดีขึ้นทำให้การผลิตเริ่มกลับมา และต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลง อย่างไรก็ดีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการบริการ ก็ยังคงถูกกดดันจากมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ซึ่งสายพันธุ์โอไมครอนนะคะก็มีโอกาสกดดันต่อเนื่องสำหรับมุมมองต่อจากนี้นะคะ เราจะต้องจับตาดูการประชุมผู้บริหารระดับสูงจีน เพื่อกำหนดนโยบายและทิศทางเศรษฐกิจจีนในอนาคต โดยคิดว่าเป้าหมายการเติบโตของ GDP จีนในปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 5.5% ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่ต่ำสุดในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา จึงคาดว่ารัฐบาลจีนนะคะ ต้องมีมาตรการกระตุ้นมากขึ้นในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทยก็ไม่อาจต้านทานแรงเทขายตามตลาดโลกได้นะคะ ปรับตัวลง 1.4% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ปิดที่ 1,588 จุด โดยแรงเทขายนักลงทุนต่างชาติในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขายสุทธิ 11,428 ล้านบาท สอดคล้องกับแนวโน้มค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงต่ออีก 0.9% และยังคงอ่อนค่าสุดในภูมิภาคต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว โดยใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าไปแล้วถึง 3.4% ด้านมุมมองของผลกระทบจากสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ ทาง K-Security เนี่ยประเมินว่า downside ของดัชนีเซ็ตอยู่ที่ 1,530 จุด หรือการปรับตัวลงอีก 3.6% จากระดับปัจจุบัน โดยมีสมมติฐานว่าประเทศไทยจะต้องไม่กลับไปล็อกดาวน์อีก แต่อาจมีการชะลอการเปิดประเทศ และกลับไปใช้เพียง sandbox model ต่อ นอกจากนี้ทาง K-Security นะคะ ประเมินเป้าหมายในสิ้นปี 2022 ว่าดัชนีเซ็ตจะอยู่ที่ 1,680 จุด ขณะที่ K-Research มองว่า GDP ไทยในปีหน้าจะขยายตัวที่ 2.8 ถึง 3.7% บนสมมติฐานว่าสถานการณ์โควิดจะค่อยๆดีขึ้น มีการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถทยอยกลับมาได้ การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการภาครัฐจะยังมีอย่างต่อเนื่อง และการส่งออกนะคะจะยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง สุดท้ายกับ3บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมเพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตลง ทั้งกองทุน KGA KG Income KGLAM KGREAT และ K All Road ข้อที่2นะคะ เพื่อเป็นการกระจายการลงทุนในช่วงตลาดทุนผันผวน แนะนำลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดอย่างหุ้นนอกตลาด ที่แม้จะเป็นการล็อกระยะเวลาการลงทุนระยะยาวประมาณ 7-9 ปี แต่ความผันผวนด้านราคานะคะ จากความตื่นตระหนกใจของราคาหุ้นในระยะสั้นนั้นต่ำ เพราะราคานะคะจะสะท้อนปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริง 3 นะคะสำหรับการกระจายรูปแบบการสร้างผลตอบแทนของพอร์ตอีกแบบหนึ่งนะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงแบบ Knock in Knock out หรือ GIGO ที่สามารถเลือกอ้างอิงผลตอบแทนได้ทั้งตะกร้าหุ้นไทย หรือหุ้นต่างประเทศ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ในช่วงที่ตลาดเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ และสามารถให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยรายเดือนที่สม่ำเสมอได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking